หืม ไม่กลัว เอาจุดเดียวกันเลยเนี่ย เอา <laughs> เป็นไรกับต้นมะม่วงต้นนี้นี่ แทะด้วย มีการแทะต้นมะม่วงด้วย วันนี้ไมโอนี่ออกคอกครั้งแรกหลังจากทำคอกเดินใหม่นะคะ ตอนแรกนางก็กล้าๆกลัวๆที่จะเดินออกมา แต่ตอนนี้คือนางอารมณ์ดีมากเลยจ้า ใช่ไหมลูก โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้ยไม่โกรธแม่ด้วยอ่ะ แม่เป็นคนดึงนางออกมาจากคอกนะคะ ปกติถ้าใครมาดึงเชือกนาง นางจะโกรธให้งอนแล้วก็หันดากให้ ตอนนี้คือ อารมณ์ดีสุดๆจ้า สวยจังเลยอ่ะ ไปวิ่ง วิ่งเลย เล็มหญ้าได้ด้วยนะคะ อันนี้หญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหญ้าให้น้องเล็ม ตรงนี้ก็มีร่มนะคะ ชอบไหมลูก อู้เก่งจังเลย ไม่กลัวด้วย นี่ เป็นร่มเงาให้น้องได้เดิน แล้วก็จะมีเป็นน้ำ ตรงนั้นถังน้ำให้น้องได้กินนะคะ ฝากติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปน่ารักน่ารักจากฟาร์มพี่อยู่ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า